สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มากับเวลาประมาณบ่ายสามครึ่ง ต้นเดือนกันยาหกเจ็ดเนาะ ขึ้นเดือนใหม่แล้วครับก็ได้สองมีด มีดแรกยามคืนครับ มีดนี่ยามมื้อเว็นนะครับ เมื่อคืนนี่ก็กรีด ได้ฮอด นี่แหละฮอดแถวนี้แหละ แล้วก็ ผมกรีดตีหนึ่ง ประมาณตีหนึ่ง กรีดแล้วแล้วก็ ถ่าจักหน่อยแล้วก็มาหยอดหว่าง ตีสี่ หยอดแล้วพอดี ก็ ฝนตกนะครับ จนฮอดสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็ มากรีดต่อนะครับ ต้นเปียกอยู่นะครับ อันนี้ก็บ่ายสามละ มาหยอดน้ำกรดครับ ถึงมันสิ ออกบ่ส่ำยามคืนก็ บ่เป็นหยังครับดีกว่าบ่ได้เลยเนาะ คันช่วงฝนตกจั่งซี้ สิท่าแต่กรีดยามคืนก็บ่ได้ขายนะครับ ก็ต้องปรับเวลาเอา กรีดกันมา หยอดกรด เป็นตาสะออนยางเขาเจ้าพี่น้อง มีดเดียวอยู่พี้ละ ของเราสองมีด สองเปียงน้อยน้อยพี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลย น้อยหนึ่งครับต้น เอาออก ต้นมันบ่สมบูรณ์ปานใด เบิ่งยามแลงสิตกอีกบ่ เป็นแน่แน่พี่น้อง เมื่อคืนนี้บ่ได้ฝนห่ำแน่ มันสิมาติดต่อกันเลยนะครับสองลูก ลูกบักใหญ่ไหลมาตั้งแต่สนทาง อีสานใต้พู้น ไหลขึ้นมาคุมมาเบิดละ แล้วก็มาสิ้นสุดอยู่แถวจังหวัดเลย กำลังขึ้นภาคเหนือไปนี่มันก็ซาหว่างค่อนสิแจ้งครับ แต่มันก่อตัวมาตั้งแต่ สามสี่ห้าทุ่ม ส่วนทางพุ่น ส่วนทางอุบล ส่วนทางมุก ยโส อำนาจ ไหลมา สารคาม ชัยภูมิ ขอนแก่น ไหลมา เรื่อยๆเรื่อยขึ้นไป อุตรดิตถ์ แพร่ ถ้าเบิ่งมื้ออื่นสิมาอีกบ่นะครับลูกนี่ มาติดต่อกันสองมื้อแล้วเนาะ กรีดแล้วก็คันมันเซาย่อยก็ฟ้าวหยอดไว้เนาะ ต้องท่าเหิงพี่น้อง ฝนจักสิมายามใด กรีดยามวันดีอย่างหนึ่งบ่เปลืองไฟพี่น้อง บ่ได้ใช้ไฟ บ่ได้ใช้โคมบ่แบต แต่ว่ายุงก็หลายเลย ยามคืนนี่ยุงบ่ค่อยหลาย สิหลายแต่แบบใกล้สิค่ำกับค่อนสิแจ้งเนาะ แต่ยามดึกดึกบ่หลายพี่น้อง แต่ยามวันนี่หลายตลอดเวลา เพราะพื้นยุงเนาะครับ นั่นล่ะพี่น้อง หยอดให้มันแล้วกันพู้นล่ะ ฮอดครึ่งหนึ่งเนาะ หยอดขึ้นไปเทิงพู้น ส่วนทางใต้กรีดเมื่อคืนนี้เนาะ แต่ว่าฟากทางพู้นก็ยังบ่ได้กรีดเนาะ